เนวะภวายนะปทายนะมัตตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสติติยายาปนายาสิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุกหายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะผาสุวิหารโรจาติ
โอ้เอ็นแต่เราหมายคิดมาชุดนี้กันนะ
อ่าพอพอพอลงรดน้ำต่อครับเรา
วันนี้
นี่ยังนี่
รดน้ำต่อครับผม
วันนี้เบลเลยบอกเบลเลย
นี่อันนี้ นางอาจารย์นี่
ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว
มาหนังก็ที่
ไปนั่งตรงไหน
หลังได้หลังก่อนหลังก่อนนะหลัง ไอเด็กอยู่หน้าตา
เออไม่ไม่เบื่อเด็กอยู่หน้าอะไรหลังบ้านตรงนี้
เออไอเด็กอยู่หน้าหลังหลังกันล่างกันนะ
มาลงรดน้ำมาลงรดน้ำ ที่อยู่เป็น เอาเอาเสื้อเอาเสื้อรดน้ำเรามาตั้งข้างนอก เอามาตั้งนี้มาตั้งในในในบ้าน ที่รดน้ำมาตั้งในบ้านที่รดน้ำในบ้าน ที่รดน้ำมาตั้งในบ้าน เดี๋ยวตา
ดังๆกันที่ เออ
นี่เรียนในบ้าน หาแกงปักก็บ้านเลยไปได้ไปได้ทุกตอน มาพูดได้ไหม มาคำ มา คำ อ่าครบครบหลังจากนั้นเลย ว่าเขาไปก็เรา
นี่อะไรเนี่ย
น้ำมันคอยเทอยู่ในบ้านไม่ใช่เทก็ไม่ใช่เทก็
นะโมนะโมนะโม
เอา
มาบ้านนะโมรวมกัน
เอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สักเคกาเวจรูเปกิริกรตาเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเตจคาเว
ตลุวนะกะหะเต
เกหะวันตุไมเกเต
ภุมมาจยันตุเทวาจลัตตลวิชาเมยัคคะกันทัพพนากาทิทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาตโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาก็ติดตามไปที่ผู้ป่าที่แม่นางตอนนี้ อ่าเรื่องสิ่งเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างไล่ที่พวกก็พวกก็ข้าพเจ้ารู้จักสื่อสารก็ดีไม่ได้ดูรู้จักสื่อสารก็ดีก็ให้ฐาน ในเราขอโทษคนรู้เรื่องที่ผมรู้ ด้านล่างของข้าพเจ้าได้ตรวจน้ำแพ้ส่วนบุญส่วนกุศลไปฐานก็ไหว้ฐานต่างไล่ มีพระอาจารย์ปนาครกิติปัญโยขอเรื่องสิ่งของเรารับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างไล่ที่ปัญญาดาต่างไล่ หมู่เปรตต่างไล่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างไล่ออกมาเราส่วนบุญส่วนกุศลได้โดยเถิด ปัญจมาเรสิเรนาโทปัจจุสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติมหาเวรังนะมามิหังปัญจมาราปัลลายิสุง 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 อิวินาปุญญากัมเมนะอุปัจจยาคุณุตตราอาจาริโยปการาจามาตาปิตา
จายาตกาปิยะมะมัง
ทุยโยยันติมาราชาคุณวันตานาราปิจาพรหมมาราชาอินทาจะโลกปลาจะเทวตายโมมิตามานุสา
มัจจตา
เวริกาปิจาสัพเพสัตตาทุกิโหตุปุญญานิปกตานิเมทุกังจติวิตังเทสุขิปังปะเปตะโอมะตัง อิมินาปุญญากัมเมนะอิมินาอุทิเทนะจะขิปปาหังทุลาเพเทวตันอุปทานาเจตนังเยสันตาเตหินาตัมมายาวานิปานาโตมะมัง
สันตุสัพพะ ปตาเยวายัตถะ
ชาโตภะเวภะเวอุทุจิตตังชาติปัญญาสัลเลโกวิริยัมหินามาราลปันตุโลกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาติภาวะโรนาโทธัมโม
นาโทวรุตตโมนาโท
ปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตัมมานุภาเวนะมาโลกาสังลาปันตุมาสัทธปุญญา
ภาเวนะ
มาโลกาสังลาปันตุมา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปปยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงสุขกายสุขใจทั้งสิ้นเถิด สุขีอัตตานังปะริหารันตุรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับส่วนกุศลผลบุญได้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพมเรนโตสังกปา ยันโตปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง ปุณดาโภกะ ปตาปัญจ วิตินนาอาปตาสุเม อุตังคาตังขินาทินนาอโตปัญจปลิกตาอุปันติตาสีลวันโตสัญญตาพระมจาริโนยตันตังโคขมินเจยปันติโตปรมาวสังโสเมอันโตอนุปันโตกตังอนันุตาปิยังเอตังอนุสรังมันโจอริยธรรมเมติโตนโรหิเตวนังปะสังสันติเปจะสังเกปโมต ติ อายุวันตะโก ธนวันตะโกสิริวันตะโกยะสวันตะโกพลวันตะโกวันนวันตะโกสุขวันตะโก โหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเว ราโสกาสันตุจุปันตวาหเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิตนังลาบังโสติปาขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโตจะโพกังวุนติจยสวาสตวันสาจะอายุจะยีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุ ภาเวนัสตาโสติภ วันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
โยมลาพระพร้อมๆ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอาโยมกินข้าว โยมนะเตือนกันทุกที่ ก็ไม่ใช่ว่าพูดมา มาจันไม่โยม
มากินข้าวมาก่อนเดี๋ยวปลาติดอยู่ข้างในนะ คอยทยอยข้าวมานะครับ เอาเชิญนะครับเชิญตั้งกล้องไปเข้ามาเลยนะครับ คนคงจะมีเครื่องไม้นะครับไว้แล้วนะครับ เรื่องจังเรื่องรองเท้านะครับนะ
อย่างเรื่อยอย่างลองอยู่ เพิ่มเพิ่มแล้ว เพิ่มไปยี่สิบแล้ว
ว่าของใคร อาจจะลำไป ลำรู้แต่ผมประกาศน่าจะก็มันไม่มาเอาที่ผลไม้นะโยมที่ตั้งโยม อันนั้น ตั้งโยมหยิบใช้ได้เลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีของแท้โยมใจเย็นเย็น โยมถ้าโยม นะเช็ค เดี๋ยวมา มาโอ้ยเดี๋ยวนี้ นะ ฮัลโหล นายโยมช่วยแลนี่โกนนะโยมนะคุณโต นะครับ ไปทำมา โยมจะเหมือนเหมือน เพราะฉะนั้นก็โยมช่วยเช็คว่าจันแล้วหรือไม่ก่อนกลับบ้าน อย่างรู้ที่ว่าเอ้ยไม่ทราบว่าของใครผมเก็บมาไว้ใจเองเลย เพราะว่าเช่นว่าเขาอุทิศให้เจ้าวัดเจ้าก็โมทนาสาธุนะ โยมเปิดแรกก่อนนะโยม นะ โยมพวกเราเย็บไปได้เลยแต่ว่าเพื่อคนกลางล่างมา เพื่อคนกลางล่างโดย โยมที่ว่างแล้วเหมาพวงลานุ่มบาไปกลับบ้านด้วย คนที่ได้เร็วก็กรุณาก็พูดตรงไปตรงมานะ เพื่อคนกลางล่างด้วย เราบอกว่าอะไรเนี่ยนะ โยมมาเอาได้เลยห้องคนละตุ้งคนละตุ้ง ไปเอาไปตรงตุ้งในจากหน้ารวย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  นะเราก็ไม่หวานนะโยมนะแต่ว่าเพื่อเพื่อคนกลางล่างรวย นะ ก็ เนี่ยไปเอากลับบ้านด้วย เย็บไปเย็บไปโยมพวงล่างนุ่มบาให้โยมถนัดเอาวันไหน โยมมาเอาได้เลยเย็บแต่อย่าโอ้โยโยมเย็บแล้วไปเลย แต่ว่ามันเองอะเดินไปเดินมา เจ้า โยมไม่ต้องเหลือโยมไปเลย เอากองรักอันหนึ่งนะลารับตุ้ง เอาให้เพื่อไว้คนกลางล่างรวยนะก็อนุโมทนาสาธุที่โยมใจดี ที่ช่วยเป็นหลายคนกลางล่างด้วยนะ โยมเอาได้เลยโยมเดี๋ยวว่างๆมาหยิบไปได้เลยนะพอตากัดตรง ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เนี่ยตาก็โบกให้เร็ว จะไม่เป็นไรกันเพราะว่าข้องกินกันได้โยมเอาได้เลยที่ว่างๆนะให้คนอื่นมาโบกให้มันก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นกองตรง เว้นว่าเสียปัจจาของเราเพราะนั้นผมอนุญาตแล้วผมเอาได้เลยโยม นะเยี่ยมเร็วกับไปนะโยมไม่ไปให้คนกลางล่างด้วย ก็อนุญาตพูดตรงไปตรงมาได้นะกับผมไม่โกรธ ที่ว่าแล้วไม่โกรธนะคนกลางล่างต้องลานุ่มมากับซาตุเขาไปได้กินกัน